สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับ สี่ห้าสี่ห้ามีโชคใหญ่เนาะครับ เอฟ ซี ก็ต้องตามต่อล่ะครับนี่ครับ สี่ห้าพี่เมลูกอ่อนเขียนให้ครับ เอฟ ซี มาเมื่อนี้ครับอีกาดำใหญ่ครับ กาดำใหญ่ตาแดงจึงคืงเว้าได้ครับบอกเลขจ๊ะจ๊ะครับ เอฟ ซี สิเป็นสองตัวหรือสามตัวเนาะครับเนาะต้องมาถามน้องไม้แก้วครับประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับสวัสดีครับน้องไม้แก้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไม้แก้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เด็กมีเซนส์พารวยครับ เอฟ
ค่ะ
ซี
งวดที่ผ่านมาก็ได้สี่หารค่ะเนาะ
ครับ
สี่ห้าสี่ห้าซื้อให้ เอฟ ซี เบิ่งเลยค่ะน้องไม้แก้วค่ะ
ตามด่วนครับอีกาดำใหญ่มาสั่นอีกาดำใหญ่ตัวนี้เคยบอกเลขแม่นนะครับต้องมีสามดาว
ค่ะ เคยเข้ามาแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับฝันยามใดก็มักจะแม่นกาดำใหญ่มาบอก
น้องไม้แก้ว
อันกาดำใหญ่ตัวนี้คือมาพัวพันฝันเกี่ยวตลอดบ่ครับน้องไม้แก้ว
ค่ะ
อาจจะเป็นกาเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ค่ะ
เอ้าเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับฝันมื้อใดครับเนี่ย
ฝันเมื่อคืนค่ะ
เมื่อคืนนี่อื
ค่ะ
มสดๆร้อนๆเลยตัวนี้ครับ เอฟ ซี ผมยินว่าฝันก็ต้องมาตามเนาะครับ
ค่ะ
ฝันคืนวันที่ยี่สิบห้าครับ เอฟ ซี ฝันคืนวันที่ยี่สิบห้าครับเพิ่นมาแนวใดครับอีกาดำใหญ่นี่ครับ
เพิ่นบินมาเกาะอยู่กิ่งไม้ค่ะ
มาบินมาเกาะกิ่งไม้เลย
ค่ะ แล้วเพิ่นก็บินลงมาหม้องขี้ดินค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็คุ้ยหาอาหารค่ะ
บินลงมาใต้ดินมาคุยหาอาหาร
ค่ะ
ครับ
หนูเห็นหนูก็เลยเอาข้าวให้เพิ่นกินค่ะ
ครับ
ทีนี้เพิ่น เพิ่นกินเสร็จเพิ่นก็มาเขี่ยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
แต่บ่ได้หาอาหารค่ะ
ครับ
แต่เพิ่นเขียนเลขให้หนูค่ะ
เพิ่นเขียนเลขให้เลย
ค่ะ
อืม
เพิ่นเขียนเลขเสร็จเพิ่นก็บินไปเลยค่ะ
เพิ่นได้เว้าหยังบ่ครับ
เพิ่นบอกว่าเลขตัวนี้ค่ะ
อู้เพิ่นเว้าได้เลยบ่ครับนี่
ค่ะ
อืม
แล้วเพิ่นเขียนเสร็จเพิ่นก็บินไปเลยค่ะ
เพิ่นเพิ่นเอาอิหยังล่ะเขี่ยเอาเท้าบ่
เพิ่นเอาเท้าค่ะเขี่ย
บ่ อืมเอาเท้าเขี่ย
เอาเท้าเคลียร์เป็นตัวเลข
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็บินหายไปเลยค่ะ
บินหายเลย
ค่ะ
อุ้ยคักๆๆคักเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นมาจักโตครับกานี่
เพิ่นมาหนึ่งตัวค่ะ
หนึ่งโต
ค่ะ
ตัวใหญ่บ่ครับ
ตัวก็ใหญ่เลยค่ะ
ตัวใหญ่เลยส่ำใดครับเฮ็ดมือเบิ่งครับ
ตัวใหญ่ส่ำนี้ค่ะ
ป๊าดโตตัวส่ำเป็ดใหญ่เลยตัวนี้
ค่ะ
ครับ
หนูก็ฝันแค่นี้ค่ะ
ฝันแค่นี้
ค่ะ
เพิ่นบอกเพิ่นบอกจักโตครับเลขอะนะ
เพิ่นบอกสามตัวค่ะ
สามตัวเลย
ค่ะ
อืมตัวไหนครับน้องไม้แก้ว
สามห้าเก้าค่ะ
สามห้าเก้า
ค่ะ
อืมสองตัวล่ะครับ
สองตัวห้าเจ็ดค่ะ
สองตัวห้าเจ็ด
ค่ะ
อืม
คือตรงกันคักแท้เนาะครับเนาะ
ตรงกันกับผีเจ้าที่เจ้าทาง
ตรงกันกับผีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกคลิปแรกเนาะ
ค่ะ
อืมตาเพิ่นแดงเลยบ่ครับ
ตาบ่แดงค่ะ
บ่อู้คือเทื่อเพิ่นมาคือตาแดง
ค่ะ หนูก็บ่รู้คือกันค่ะ
โอ้ตาธรรมดาเนาะ
ค่ะ ตัวเพิ่นก็ดำเลยค่ะ
ตัวดำเลย
ค่ะ
ฮ้องเป็นเสียงคนเลยบ่ครับ
ค่ะ
อืม
เอาเลขตัวนี้ไปเพิ่นว่าบ่
เพิ่นบอกว่าเอาเลขตัวนี้ไปค่ะ
ครับ
เลขตัวนี้ค่ะ เพิ่นบอก
อืม
แล้วเพิ่นก็บินไปเลยค่ะ
บินหนีเลย
ค่ะ
นี่ล่ะเห็นชัดบ่ครับตัวเลขนี่
เห็นชัดค่ะ
เห็นชัดเจนเลย
ค่ะ
ครับผมอ้าวเนาะครับเนาะคันถามมักเลขสามห้าเก้าหรือว่าห้าเจ็ดนี่ก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับน้องไม้แก้วลองเบิ่งครับเป็นตัวเลขที่สวยงาม
ค่ะ
จั่งใดอีกฮะ
ผี ผีแม่ลูกอ่อนมายัง
ผีแม่ลูกอ่อนมาอีกบ่ครับมายังครับ
ยังบ่มาค่ะ
ยังบ่ทันเห็นเลย
ค่ะ
อืม
อันนี้สามห้าเก้านี่ก็เป็นคลิปแรกกับห้าเจ็ดผีแม่ลูกอันผีเจ้าที่
ค่ะ ผีเจ้าที่ทางย่างออกจากศาล
ผีเจ้าที่เดินออกจากศาลพระภูมิมาบอกเลขน้องไหมแก้วครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่เดี๋ยวสิขึ้นตัวเลขไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะกดไลค์กดแชร์ครับจังไดอีกฝันจังไดอีกบาทนี่ครับ
ฝันแค่นี้ค่ะ
ฝันแค่นี้
ค่ะ
อืมเอาเดี๋ยวสิอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ผีแม่ลูกอ่อนหรือว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เป็นกาสิเป็นกาศักดิ์สิทธิ์หรือกาเจ้าที่ล่ะครับเนาะ
ค่ะ
ที่มาฝันเกี่ยวครับเพราะว่าน้องไม้แก้วเพิ่นทำบุญตลอดเป็นเด็กมีเซนส์ครับจังไดอีกบาทนี่ครับ
หนูฝันแค่นี้ค่ะ
อ้าวถือนะครับถือนะนี่ครับอย่าลืมครับ เอฟ ซี ให้ตัดเลนสามห้าห้าสามหรือว่าห้าเก้าเก้าห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าครับที่สำคัญครับเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ
ห้าหกนำ
เออครับผมห้าหกนำครับห้าหกหกห้าครับนี่เพราะว่าเป็นเลขตัวเดียวกันครับให้ตัดเลนห้าหกนำเด้อครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งต้อนรับปีใหม่เนาะครับเนาะนี่นี่พศเก้าหกแปดเลยสองห้าหกแปดกับพ่อไหนมาเลย <laughs> เนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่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 หนึ่งธันวาคมประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับน้องไม้แก้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องไม้แก้วขอบคุณค่ะ
เมื่อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ